ลูกค้าครับ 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 ลูกค้าครับ
ครับ
ขออนุญาตแจ้งค่าใช้จ่ายลูกค้านะครับ วันนี้ครับลูกค้าเป็นเช็คระยะ 1,000 กิโลแรกนะครับ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 1,000 กับ 20 บาทนะครับ วันนี้มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายไส้กรองน้ำมันเครื่องและโอริงน็อตถ่ายนะครับ วันนี้ลูกค้าสนใจทำไปเลยไหมครับ
เท่าไหร่นะพี่
1,000 กับอีก 20 บาทครับ อันนี้รวมค่าบริการแล้วครับ
ทำไมแพงจังอะ
เฮ้ยซื้อไหมมึงไม่ซื้อแพ็กเกจเช็คระยะวะแพ็กเกจเช็คระยะซื้อแล้วคุ้มด้วย
แพ็กเกจอะไรอะ
ก็แพ็กเกจเช็คระยะไงตอนพี่ออกรถไปอ่ะ1 ปีแรกพี่ก็ซื้อแพ็กเกจเช็คระยะเสียค่าแรงแค่ครึ่งเดียวเองนะเว้ยที่ศูนย์อ่ะ
จริงป่ะ
จริงดิซื้อเลย
แพ็กเกจเช็คระยะสำหรับรุ่น 125 วันนี้ ราคาเริ่มต้นเพียง 1,590 บาท ครอบคลุม 3 ระยะหรือ 1 ปี จากราคาเต็มที่ลูกค้าต้องจ่ายอยู่ที่ 3,580 บาท รับไหมครับ
เอาครับ